คุณเองก็สามารถที่จะเช็คราคาประเมินที่ดินได้ด้วยตัวเองง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ปูพาทำค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้มีข้อมูลของโฉนดที่ดินแปลงนั้นๆก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องกรอกข้อมูลเลขที่โฉนดหน้าสำรวจนะคะ จังหวัดและอำเภอลงไปนะคะ เพื่อที่จะค้นหาราคาประเมินที่ดินค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย ค่ะ ให้ค้นคำว่านะคะ กรมธนารักษ์นะคะ ต่อด้วยราคาประเมินที่ดินนะคะ เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็จะเจอเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์นะคะ หน้าราคาประเมินที่ดินขึ้นมานะคะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วก็จะมีปุ่มสามเหลี่ยมบนซ้ายนะคะ ให้คลิกเข้าไปนะคะ ขีดสามเหลี่ยมบนซ้าย แล้วก็คลิกเข้าไปที่เลขที่โฉนดนะคะ มาแล้วก็เราก็ใส่เลขที่โฉนดเข้าไปนะคะ อยู่ที่มุมขวาบนนะคะ ใต้คำว่าโฉนดที่ดินนะคะ เลขที่โฉนดนะคะ กรอกเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมากรอกหน้าสำรวจนะคะ เลขหน้าสำรวจนะคะ จะอยู่บรรทัดที่สาม ด้านมุมซ้ายนะคะ บรรทัดที่สามนะคะ ใส่หน้าสำรวจเข้าไปนะคะ พอใส่หน้าสำรวจเข้าไปแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นจังหวัดนะคะ ที่ดินของเราอยู่ที่จังหวัดอะไรนะคะ กรอกจังหวัดหลบเข้าไปนะคะ เสร็จแล้วตัวสุดท้ายนะคะ ก็คืออำเภอหรือว่าเขตนะคะ ที่ดินเราอยู่ที่อำเภอไหนนะคะ เขตไหนนะคะ กรอกเข้าไปนะคะ พอกรอกครบสี่อย่างแล้วนะคะ ก็ไปคลิกคำว่าค้นหานะคะ ที่ปุ่มสีน้ำเงินนี้ได้เลยนะคะ ด้านล่างซ้ายนะคะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยนะคะ รายละเอียดที่ดินนะคะ ก็จะแสดงหมดเลยนะคะ ว่าเอ่อที่ดินที่ดินแปลงนี้นะคะ เลขระวางอะไรนะคะ เลขที่โฉนดเท่าไหร่นะคะ เอ่อเลขที่ดินหน้าสำรวจนะคะ เขตอำเภออะไรนะคะ แล้วก็จะเจอราคาประเมินนะคะ บอกเลยว่าราคาประเมินอยู่ที่ตารางวาละเท่าไหร่นะคะ ถ้าเราอยากจะทราบรายละเอียดโดยรวมนะคะ คลิกก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปตรงคำว่ารายละเอียดนะคะ รายละเอียดก็จะบอก เลยนะคะว่าราคาประเมินที่ดินนะคะของ รอบบัญชีเท่าไหร่นะคะปกติราคาประเมินที่ดินก็จะ ทำออกมาทุกๆสี่ปีนะคะอันนี้จะเป็นรอบของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะทุกๆสี่ปีนะคะก็จะมีการ สำรวจ ราคาประเมินที่ดินออกมานะคะ ข้อมูลทั้งหมดก็อยู่ในนี้หมดเลยนะคะนี่แหละค่ะวิธีง่ายๆนะคะในการที่เช็คราคาประเมินที่ดินกับของกรมที่ดินได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ